ฮัลโหล lifestyle by Somsa มาแล้วค่ะ อ่า Somsa วันนี้จะมา หลังจากเราเปลี่ยนที่หัวแล้วนะคะ แล้วทีนี้เรามาถ่ายซิป ซิปที่มันขาดจริงอะค่ะ เราเลาะออกมาแล้ว ซิปที่แบบว่าเราเปลี่ยนซิปนะคะ มาค่ะ lifestyle by Somsa พามาถ่ายซิปให้ดูนะคะ มาค่ะ อันแรกเราเลาะซิปนะคะ แล้วนำซิปออกมา เริ่มแรกเรามาดูก่อนนะคะ ว่าซิปมันเข้าไปทางไหนก่อน มาถึงความยาวของนี่ก่อนค่ะ ว่าอยู่ระดับไหน เนี่ยค่ะ มาเลย พอเราได้ความยาวกับตัวเสื้อแล้วนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ เราก็จะมาใส่ด้านนี้ก่อน lifestyle by Somsa แชร์เดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันตั้งซ่าแบ่งปันอีกแล้ว เนี่ยค่ะ ฝั่ง ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตามรอยเดิมนี้นะคะ ที่เราล้อออก วิธีเข้าซิปของซิปยาวชุดหมีค่ะ เนี่ยค่ะ ตามรอยเดิมของรอยเดิมเลยนะคะ เนี่ย บึ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เนี่ย ทีนี้เราก็มาจับว่ามันตรงกันไหม เราก็จะเย็บจากด้านในค่ะทีนี้ ให้จับสังเกตอย่างนี้นะคะ อันนี้จากด้านในค่ะ ตรง อันนี้คือตรงด้านในนะคะ เนี่ย อันนี้คือด้านในค่ะ เราก็จับอย่างนี้นะคะ บึ๊บให้ห่างกันอยู่ประมาณแผงนี้แผงนี้ประมาณครึ่งนิ้วค่ะ มาเลย แล้วก็อย่าดึงนะคะ ให้เขาวางผ้าเสมอกันกับฝั่งนู้นนะคะ ซิป อย่าให้มัน เนี่ย แล้วก็เนาเลยค่ะ เนาให้ยึดติดก่อน lifestyle by Somsa เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เย็บ อันนี้เย็บจากด้านในมานะคะ เย็บจากด้านในมา บึ๊บ นี่ เสร็จแล้วเราก็กลับออกมานะคะ กลับออกมากลับออกมา บึ๊บ ไม่ตรงกันค่ะ ไม่ตรง ถ้าไม่ตรงเราก็เราก็จะปักหมุดนี้ไว้นะคะ ปักหมุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเย็บคืน เย็บตั้งแต่เป้ามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้แผงให้แผงตรงกันนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ มาเลยค่ะทีนี้ ตามเส้นมาเลยค่ะ ตามเส้นเส้นเดิมนะคะ เส้นมาเลยเส้นมาเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเส้นที่สองมาเลยนะคะตามแนวเดิม ยึบนี่ ร้อนค่ะร้อนมากเลย เนี่ยค่ะ ในลักษณะเย็บเย็บเส้นนี้ก่อนนะคะ เนี่ย เย็บเย็บเส้นนี้ก่อน เส้นเส้นฝั่งเนี้ย ถ้าเป็นนี้ก็อยู่ฝั่งซ้าย เย็บฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ เราก็มาตึงตรงเนี้ยให้ให้ให้ตึงกับเอ่อ เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เย็บจากด้านในนะคะ พอนี่เราก็มาตัดตรงตรงเป้า เนี่ยค่ะ ก็ล็อกตรงเป้ามา แล้วมาจับ จับเส้นเนี้ยให้ติดกับเส้นเนี้ยให้ตรงตรงเส้นเดิมของเขาที่เราเลาะออก แล้วผ้าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปีกอยู่นะคะ ให้เราเอาเข็มหมุดอะ ทำให้ติดกันอย่างเงี้ย ไม่ให้แผ่นนอกกับแผ่นในเขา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 ออกจากกันนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็วางซิปด้านในให้ตรงกับเส้นนี้นะคะ เส้นคู่ของเขาเนี่ย เราก็ จับเส้นมาชิดกับกับกับเส้นนี้ไว้ให้ตรงกับเส้นค่ะ โดยขึงกับไอ้นี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเนี่ย พอมาเส้นหนึ่งแล้วทีเนี้ยมาถึงเนี้ยเนี่ย เราก็มาทับอีกเส้นคู่ลงมาลงมาค่ะเนี่ย แล้วมาดูว่าความเรียบร้อยเป็นยังไง แล้วรูดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ how to วิธีใส่ซิปยาวนะคะ เนี่ย นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เก็บความเรียบร้อยค่ะ lifestyle by Somsa มาสอนวิธีใส่ซิปยาวค่ะ เนี่ยค่ะง่ายๆ ใส่เส้นซ้ายก่อนแล้วก็ ปักเข็มหมุดยึดกับ กับซิปอีกฝั่งหนึ่งให้ตรงกันกับแนวเดิมของเขา แล้วก็เย็บตามรอยเลยค่ะ ง่ายๆ ขอบคุณนะคะ See you next to see you next clip ค่ะวิธีใส่ซิป เทคนิคไอเดียง่ายๆนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้นี่ช่างซ่าใส่ประมาณถ้าไม่สอนนะคะ อยู่ที่สามนาที ถ้าเลาะออกมาแล้วอ่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ